ไปดูการดำเนินงานของหน่วยงานภาครัฐนะคะ ก็ได้ลงพื้นที่ติดตามคดีทุจริตชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มในพื้นที่จังหวัดกระบี่ค่ะ โดยการดำเนินงานของรองอธิบดีกรมส่งเสริมสหกรณ์ร่วมกับรองอธิบดี DSI ติดตามคดีทุจริตชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มกระบี่ เพื่อเป็นการเร่งแก้ไขปัญหาและหาทางเยียวยาให้กับพี่น้องประชาชนที่ได้รับผลกระทบ โดยร้อยตำรวจเอกปิยะรักษกุลรองอธิบดีกรมสอบสวนคดีพิเศษ นายประวัติแดงบรรจง รองอธิบดีกรมส่งเสริม สหกรณ์พร้อมด้วยคณะค่ะก็ได้เดินทางมายังกองร้อยตำรวจตระเวนชายแดนที่ 426 อำเภอเมืองจังหวัดกระบี่ เพื่อเป็นการตรวจเยี่ยมการปฏิบัติหน้าที่ของคณะพนักงานสอบสวนคดีพิเศษที่ 56/66 ในคดีของทุจริตชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่ประมาณ 10 คนให้ข้อมูลเกี่ยวกับการทุจริตอันส่งผลกระทบและเกิดความเสียหายต่อเกษตรกรชาวจังหวัดกระบี่ที่เป็นสมาชิกสหกรณ์หลังจากนั้นได้มีการประชุมหารือถึงแนวทางในการแก้ไขปัญหาค่ะโดยสาระสำคัญในเรื่องของการดำเนินคดีของกลุ่มผู้กระทำความผิดและการบริหารจัดการของกลางในคดีพิเศษให้เป็นไปตามประกาศกระทรวงยุติธรรมที่ประกาศไว้รัฐมนตรีว่าการกระทรวงยุติธรรมเมื่อปีพุทธศักราช 2547 สำหรับการลงพื้นที่ในครั้งนี้ถือได้ว่าเป็นการติดตามความคืบหน้าของคดีและเร่งสร้างความเข้าใจชี้แจงถึงข้อสงสัยต่างๆของผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียนะคะรวมไปถึงเนื่องจากคดีนี้มีผู้กระทำความผิดจำนวนหลายรายและมีผู้ที่มีส่วนได้ส่วนเสียจำนวนมากดังนั้นคดีดังกล่าวมีส่วนเกี่ยวพันกับการทุจริตในการออกเอกสารสิทธิ์ในที่ดินนิคมอีกด้วยค่ะ
ค่ะสำหรับการดำเนินงานของกรมสอบสวนคดีพิเศษนะคะได้รับการร้องทุกข์ตามกรอบอำนาจพระราชบัญญัติการสอบสวนคดีพิเศษจากกรมส่งเสริมสหกรณ์ในพื้นที่จังหวัดกระบี่จำนวน 3 คดีค่ะด้วยกันนะคะคือ 1 ค่ะคดีทุจริตชุมนุมสหกรณ์ชาวสวนปาล์มน้ำมันกระบี่ซึ่งขณะนี้นะคะก็มีความคืบหน้ามากแล้ว 2 คดีทุจริตที่ดินในนิคมคลองท่อมนะคะสำหรับเรื่องนี้กรมส่งเสริมสหกรณ์ก็ได้ส่งเอกสารที่น่าเชื่อถือเป็นการรับรองเอกสารมิชอบเพื่อออกโฉนดที่ดินในนิคมคลองท่อมจำนวน 313 แปลงค่ะทำให้การสอบสวนสืบสวนนะคะขณะนี้อยู่ระหว่างรวบรวมพยานหลักฐานและกำหนดจะลงพื้นที่กลางเดือนกันยายน 2566 เพื่อแก้ปัญหาและหาทางเยียวยาให้กับประชาชนชาวไทยหรือว่าผู้ที่ได้รับสิทธิ์ได้รับที่ดินในการจัดสรรที่ดินตามคุณสมบัติของการจัดรูปที่ดินในนิคมสหกรณ์ค่ะ